ทุกขลาภขับรถเฉี่ยวกับรถเบนซ์จำทะเบียนซื้อลอตเตอรี่หนุ่มใหญ่ดวงดีรับ12ล้านบาท มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ พนักงานขับรถให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยถูกหวยรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบรับ 12 ล้านบาท บอกก่อนหน้าขับรถเฉี่ยวเบนซ์เลยจำทะเบียนมาซื้อลอตเตอรี่ เมื่อเวลา 17.00 น.วันที่ 17 มกราคม 64 ที่สน.บางเขน นายสุรสิงห์ ปานสมบูรณ์ อายุ 56 ปี พร้อมภรรยา ได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ 4 ชุดที่ 21 หมายเลข 348395 วันที่ 17 มกราคม 2564 ซึ่งเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ 12 ล้านบาทเข้าพบพันตำรวจคมสัน คุ้มครอง สว.สอบสวน สน.บางเขน เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ